โลเท่าใดก่อน
เดี๋ยวนี้
ขีดบ่
เพิ่นให้เฮาไปขาย 600 แต่เฮาเอานำเพิ่นประจำได้หั่นน่ะ
อันนี้ไปหมกออกสิ พอแล้ว เอาไปเฮ็ดเจียวแซ่บ
คือออกแต่เห็ดอันนี้วะ
ซุปกระบอกสิ
วัดค่าหลาย
บ่แม่น เฮาก็เลือก
อันนี้ว่าเท่าไหร่ 150 170
มันเบาสิ เอาน่ะ เอาน่ะ
เดี๋ยวบ่ทันได้ฮู้เด้นี่ เดี๋ยวเลยบอก
เอา 200 เอานี่ใส่รถ
อันนี้เห็ดละ
ใส่นำกันรถ 200
230
โอ้ย เอา 200 เท่านั้นละ โอ้ย คักอยู่ เว้าแล้วก็ยังเถียงเอาว่าหยังเนี่ย แม่ค้าก็ได้
เว้าให้ฟัง โพดโพ เว้าให้ฟัง 200 ไปกินโรงพยาบาล หมู่ไปตั๋วเขาติตุก เก็บอยู่ดงระแนง ก็แม่นดงระแนงแหละ
แม่จักเคิ่งโลนะ เดี๋ยวสิได้มาใหม่ก็
เอาบ่ทันได้พอ ใส่จักหน่อย หน่อยจักหน่อย
กินหมดเดี๋ยวมาเอาใหม่
ยายพาเด้
นี่พายายพามามื้ออื่นมาแน่ ยายพามาเอาเทื่อละ 2-3 โลเลย
เราไปเนืองไว้บ่
เราไป
นี่ก็งาม
แม่เราเลือก
นี่จังซี่ จังปิ้งสุกเร็ว
นี่เนาะ เทศกาล
เรามากินจุ่ม แต่ว่าบานๆ จะได้หลายได้ยังถูก
ได้ก็ใส่ มันหนังเนี่ย เอาครับ ไปนั้นก็มันเป็นอย่างกินเป็น
จุ่มมันสิเนาะ สุดแซ่บ
โอ้ย มันหลายแล้ว เหลือข้าวเดี๋ยวก็จะได้หลายกว่ามึง
40 บาท
240 อันนี้ 6 ขีด
เอาเครื่อง เอาเครื่องโลแม่เอา บ่ว่าแถม
เสียดาย เสียดายออก
นั่น
เจ้าคือเอาแต่ดอกงามๆ
แทนที่สิเอาเบิดนั่นแหละ แถมมันสิเนาะ มันสิเสียใจ
สองอันนี้ อันนี้ 50 จ้า เป็น 300
300
240 ทอน 200 เอาให้แม่ค้าจ้ะ ให้แม่ 300 จ้า ไปเก็บเห็ดออกจากโคกมาใหม่ๆ งามหายจ้า
มาเด้อ ไผอยากกินผักแซ่บ กิโลละ 600
ไป
ไปเก็บออกมาจากโคก
อ่ะ โคกฝั่งนั้นสิ เดี๋ยว เปรี้ยวปี
เห็ดละโงกเนี่ย เห็ดกอ เห็ดแดง
โอ้ สม
พูดถือไปให้ยายบัวด้วยหน่อย อะไร ของไปทางนั้นถือไปย่ายน้ำย่ายให้น้ำเลยนะ
เขาก็ไปเก็บเห็ดปวกมาส่ง
ได้หน่อยนึง
มาเด้อจ้า หกตัว 100 จ้า หกตัว 100 ร้อยเรียกว่าพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดแล้วก็มา
เห็ดงาม
จะแบบนั้น
เอาแบบกี้กับแบบนั้นเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้จะหนังอย่างเดียว อันนี้คือผสม
บ่มีมัดน้อยบ่เอื้อย
มัดน้อยหมดแล้วแม่ค่ะ มีแต่มัดใหญ่
เอามัดใหญ่เหรอ
มันน้อยแล้ว
90 บาท
มันบ่มี
เอาแต่อันนั้นก็ได้
เอาแบบไหน แบบนี้หรือแบบนี้
เอาแต่แบบนี้ก็ได้ เอาหนังกับเอ็นผสมกัน
มาเลยค่ะ
หนังกับคอ
นอกจากมาค่ำ 5 โมงก็เริ่มเก็บเลยค่ะ เก็บ 5 โมงเลย
เที่ยวไปสี่ผมเลย
จ้ะ ขอบคุณ
เอา 50 บาทจ้ะ
ตันหมดเมื่อวานนี้ค่ะ เลยมีแต่อันยัง อันนี้แถม
เดี๋ยวนี้เป็นคนดังแล้ว มันบ่ออกหลายช่องแล้ว
คนมาถ่ายหลาย
แต่เจ้าเดียวเนาะ
แต่ว่าสภาพมันดี
ของช่อง ยายเราอย่างยายเป็น ม่วงน้อยบ่มีเนาะ
50 บาทให้ลูกหลานเด้อ จำเป็นแซ่บๆ เลยลูกเอ้ย
ตำหุ่งไปกินกับหนังบ่
วันคิวยาวไปยัง
เอาไปแกงนะคะ
ก็
เห็ดไปแกง
อืม
จ้า
เนี่ยเรียกผมจะบอก ผมยังได้บอกไอดีนะ
ค่ะ
แม่ขายยังไง
โลละ 500
สิไปส่งจ้ะ รถผู้ใสสิไปส่ง เราละ 20 สอบละ 20 บาท แม่นค่ะ
ไป
ขายเลยจ้า ขายเลยล่ะ เห็ดขาอ่อนจ้า